สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ มีความจริงบางประการเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ ที่เราควรรับทราบ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสสองชนิดด้วยกัน คือชนิด A และ B โดยโรคดังกล่าว มักจะเกิดขึ้นตามฤดูกาล สำหรับประเทศไทยเรา มันจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปถึงเดือนตุลาคม โดยมันจะเกิดขึ้นก่อนสหรัฐอเมริกาถึงหกเดือน ซึ่งหมายความว่าณขณะนี้ เราทุกคนจำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่ไปพร้อมๆกับการป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมครับ ไข้หวัดใหญ่จะเป็น A หรือ B ก็ตาม เมื่อเข้าสู่ร่างกายของของเราทางระบบหายใจแล้ว ภายหลังจากการเกิดอักเสบขึ้นมา มันจะก่อให้เกิดอาการอย่างฉับพลัน บางรายมีลักษณะเหมือนกับการเป็นไข้หวัดธรรมดา มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล จาม และเจ็บคอ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อาการต่างๆดังกล่าวจะมีมากขึ้น โดยคนที่เป็นโรคไข้หวัดจะมีอาการดังต่อไปนี้คือ จะมีอาการไข้หรือรู้สึกว่าเป็นไข้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องมีไข้เสมอไป ประการที่สอง มีอาการปวดเมื่อยตามตัวและตึงตามกล้ามเนื้อ มีอาการหนาวสั่น และก็มีเหงื่อออก ปวดเมื่อยไม่มีแรง มีอาการคัดจมูกเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่คนเราเกิดเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นั้น หากเรามีสุขภาพแข็งแรง มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งนะครับ โรคดังกล่าวก็จะหายไปเอง ท่านเพียงแค่นอนพักผ่อนให้เพียงพอ มีการดื่มน้ำให้มาก และใช้ยาที่แก้ไข้ยาแก้ปวดก็เพียงพอแก่การ แต่ก็อาจมีบางกรณีนะครับ ไข้หวัดใหญ่ที่เกิดขึ้นนั้น มันก่อให้เกิดความรุนแรงถึงขั้นก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นทำให้เกิดโรคปอดบวม บางรายถึงขั้นกับทำให้ระบบการหายใจล้มเหลวและถึงเสียชีวิตได้ โดยภาวะดังกล่าว มักจะเกิดขึ้นในคนสูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือเกิดในเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบ หรือในผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหืดหอบ ตลอดรวมไปถึงสตรีตั้งครรภ์หรือหลังคลอดบุตรประมาณสองอาทิตย์ และคนภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดไข้หวัดใหญ่ขึ้นมา สิ่งที่เราพึงกระทำก็คือ ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันเสีย ประการที่สอง รักษาความสะอาดของมือบ่อยๆ ประการที่สาม หากท่านเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมา สิ่งที่ท่านพึงกระทำก็คือ ปิดปากและจมูกของท่านเวลาท่านไอหรือจาม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส และประการสุดท้าย ท่านควรหลีกเลี่ยงจากการเข้าใกล้ฝูงชนนะครับ หรือเข้าใกล้บุคคลที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่ท่านมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดไข้หวัดใหญ่ที่มีความรุนแรง สิ่งที่ท่านพึงกระทำก็คือไปพบแพทย์ เพื่อให้แพทย์ได้พิจารณาใช้ยาต้านไวรัสให้แก่ท่าน ซึ่งผมจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ